นี่ละของแท้พี่น้อง ต้มครบสูตรครบเครื่องเลย นี่ มีปอด มีอิหยังแน่ล่ะ หลายอย่างที่คือ นี่มีไส้มีหยัง นี่ล่ะครบเครื่องแล้วพี่น้อง ครบเรื่องของต้มๆ แล้วจ้ะ ยายก็สิทอย ท้าว ว่ามันทอย ท้าว สิเอามาต้ม โอ้ย เอามาซอย โอ้ย โอ้ ตำซ้ายตำขวาไปแล้ว ยายสิเอามาซอยบัดนี้ ตักออกมา ตักออกมาหั่นเป็นชิ้น พี่น้องจ้า อันนี้ปอดเพิ่นนี่ ของต้มมันต้องแบบนี้แหม มันต้องครบ ที่ต้มกินทุกครั้งนะมันนั่น เครื่องต้มบ่ค่อยครบสูตร อันนี้มาเต็มเลยนี่พี่น้องเอ๋ย ทำต้มแซ่บนี่สุดยอดเลยเด้ อ๋อ เล็กขีบก็ได้ ไส้อ่อนไส้แก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มาต้มใส่แต่เกลือซื่อๆ พี่น้อง บัดนั้นเราจั่งค่อยมาปรุงใหม่ โอ้ย มันร้อนเด้อจ้า มันร้อนจ้า นี่มันจั่งสิแซ่บ โอ้ย โอ้ย ใส่บักกอพร้อมพี่น้อง จั่งเปื่อยดี นี่ ไว้ถ้าปะหั่น เข้าท่าบ่พี่น้อง แบบนี้ยังเป็นตาแซ่บแม่นบ่ นี่ สุดยอด หันมาทางนี้ ยายก็สิปล่อยให้มันเย็นซะก่อนนี่ นี่มันจั่งเป็นตาแซ่บพี่น้อง ใส่เพียขมๆ อำลำ เข้าท่าเด้